เจ็บเลย แต่นั้นมันก็ไม่ได้
อ่า
ต้นแดงนายสมเกียรติคงโอ ขอเชิญนักท่องเที่ยวชมสวน และทาน ลังสาดหอม เกาะสมุย ประประมาณต้นละสามสิบกิโล ทานฟรีโดยไม่เงื่อนไข ช่วงสุกประมาณ วันประมาณกันยาถึงตุลาคม จากนั้นยังมียังมีชาวสวน บ้านในวงอีกหลายรายที่บริการให้นักท่องเที่ยว ทานฟรี ตลอดฤดู กันยาถึงตุลา เอาตอนนี้ผมขนาดนี้ อีกประมาณ เดือนครึ่ง ก็ทานได้ จะมีรสหวานช่วงช่วง ก็ช่วงช่วงช่วงที่ผลผลผิวเหลืองก็จะใส่ ปุ๋ย มันไม่เหมือนมันไม่ได้แต่งเขาแต่งให้เลย โลได้กินตามตอนนี้มันเป็นรอยโลถูกตีนเจ๊
ตัวตัว ตัว
โอเคไหม ดูที่พี่เก็บต้นไหนก็ไม่ก็โอเคทั้งนั้นแหละเอา
เอาเอาที่ว่าสักเดือนนึง ไม่หมดเดือนนึง
นางสรินทิพย์แคนตะ ขอเชิญท่านนักท่องเที่ยวมาสัมผัสธรรมชาติ เชิญแล้วก็เชิญชิม เชิญ รับประทานมังคุดสดๆจากสวน รับประมาณเดือน สิงหาถึงกันยาค่ะมาได้นะคะ ต้นนี้ต้นนี้ทานฟรีโดยไม่มีเงื่อนไขนะคะเชิญ
อืม นี่ต้นนี้ดกนะ
เอาเลยพี่ด้วงไม่ได้นี่เลยไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรเลย
ลดลดเลยสิงห้าหน่อยดิ ลดเลยสิงห้า นี่ถ่ายนี่ของใครนี่ของฟรีซี่ไหม
อ่าของฤาษีถ้าไปหา
ผมนายหนูเกตตาระลำ อยากจะชักชวนนักท่องเที่ยวทั้งหลายให้มา ชิมลิ้มรสลองกองฟรีที่ครับที่ต้นนี้นะครับนี่ สองต้น นะครับ
อ่าสองต้นนะ
เออครับ นี่ต้นนี้นะครับนะต้นนี้
เดือนเดือน
เดือนประมาณเดือนกันยา ปลายสิงหากันยา
ต้น
ครับประมาณสักร้อยโลได้แหละครับ
อ่าอีกต้น
อีกต้นนั้นก็ประมาณสัก โอ้ต้นนั้นต้นใหญ่ครับ ประมาณสัก สองร้อยโลได้
สองต้นสามร้อยกิโล
ครับ เอาออกจับตัวนี้ตัวนี้หรือตัวนี้
แล้วแต่ เดี๋ยวพี่กำปามาให้แกทุเรียนกับต้น
จะกินเท่าไหร่ว่ามาเลย
เออ เออ
กินอะไรกันเป๊ะนะ
ครับ
เอาไปนะ
เออฟรีมันไกลไปขี้เกียจพาไป
อืม
เอานี่เลยนะมันมันมันถ่ายได้ดี
อืม สวยสวยสวย ดกดกจังตัวนี้
เออ
เออ
นี่นะเอาเอากิ่งนี้นะ
อืมสวยมาก
มันมันประมาณสองร้อยโลนะ
อืม
นี่เอาเอาเอานี่ไหม
ตัวนี้สองร้อยโลนะ
ครับนะเอาเอาถึงตัวนี้
โอ้ยดกดกดก
ดกมังเลย
อืม โอ้ย
ที่เอามันมีช่อสวยๆเห็น ช่อยาวๆ
อืมนี่ช่อสวยจัง
เออ โลนี่กิ่งเดียว
อืม
ก็ลองนับดูดิหนึ่งช่อสองช่อละโล ที่แป
ได้ใช่ไหม
รอบนี้ปาดเลย
<laughs>
ไปไปเอาอันนั้นไปตัด
ดิฉันนางคำพาปกตังขอเชิญนักท่องเที่ยวมาทานทุเรียนฟรีนะคะ ที่สองต้นในสวนนี้พันหมอนทองค่ะ ก็ทานได้ก็ประมาณกลางเดือนสิงหานะคะ ค่ะนู่นสองต้นนี้นะคะสวยๆเลยค่ะได้สวยมากเลยค่ะ
ดิฉัน
ท่องเที่ยวว่าไงนะ